สวัสดีครับเพจพัททีออโต้นะครับผม วันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Isuzu Mu-7 3.0 Choiz 2WD ปี 2012 ครับ ใครหาอยู่จับตาดูให้ดีครับ คันนี้ Rare Item จริงๆครับ สีดำ ภายในดำ หารถ 7 ที่นั่งหรือ Mu-7 สวยๆ จบๆ สักคัน คันนี้โดนครับ หล่อเนียบทุกจุดครับ คันนี้ หาอยู่ต้องรีบด่วนๆครับ ของดีๆ แรงๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยครับ ถัดมามาดูที่ห้องเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ 3.0 ลิตร ขับเคลื่อน 2 ล้อ เครื่องดีเกียร์แน่นขับดีมากครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดฝาท้ายให้ชมกันนะครับ ว่าห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางแค่ไหน นี่ครับผม ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ไม่พอสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้ครับผม ต่อมานะครับ สาธิตให้ชมครับ หลังจากพับเบาะหลังหน้าตาจะประมาณนี้เลย กว้างขวางขนของได้จุใจ ต่อไปเปิดภายในให้ชมกันครับ ภายในสีดำครับ ตามด้วยเบาะหนังดำตัดสีแดงนะครับ ดีไซน์สปอร์ตหรูหราเต็มระบบครับ ต่อมาเบาะที่นั่งแถว 2 ครับ กว้างขวางนั่งสบายสไตล์ผู้บริหาร จะขึ้นเหนือล่องใต้นั่งสบายทุกที่นั่งแน่นอนครับ ต่อไปเบาะที่นั่งแถว 3 ครับ เด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีครับ ขนไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวเลย ต่อไป detail ครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ถัดมาที่พวงมาลัยครับ มีแอร์แบ็กในตัว หรูหราครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ เลขไมล์ 223,000 กิโลเมตร ถ่ายชมรายละเอียดครับผม หรูหราเต็มๆจริงครับ คันนี้มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกด้วยครับ ด้านล่างเป็นจอครับผม วิทยุระบบสัมผัส FM AM Bluetooth กล้องหน้ากล้องหลังมีครบครับ นี่ครับ กล้องหลังประมาณนี้เลย ด้านล่างเป็นระบบแอร์ครับ หมุนทีเย็นฉ่ำทั้งคันครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ ด้านล่างเป็นระบบเกียร์ครับผม หรูหราตามสไตล์ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหา Isuzu Mu-7 สวยๆ สุดๆ เนียบๆ สักคันนะครับ คันนี้ได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังครับ หรือกำลังมองหารถครอบครัวดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับ คันนี้ถูกใจแน่นอน ส่วนราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาเพียง 449,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับผม สวัสดีครับ